สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเอาเอาไปหาผู้ชายก่อน
สวัสดีครับ
กลับมา สวัสดีนะคะวันนี้เรานะคะก็จะ เดี๋ยวขยับเข้ามาวันนี้นะคะดาก็จะพาทุกคนนะคะไปดูว่าวันหนึ่งนะคะผู้ชายทำอะไรให้เราบ้างนะคะหลังจากที่นางออกจากห้องนะคะแพ็คของเสร็จเรียบร้อยแล้วนางไปส่งของที่ไหนบ้างนะคะอ่าเมื่อกี้นะคะเราไปส่งของที่เคอรี่มานะคะแต่ว่าอันนั้นดาถ่ายคลิปเป็นแบบส่งให้ลูกค้าก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเออทำไมเราไม่ทำคลิปแบบว่าผู้ชายไปส่งของอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยนึกขึ้นได้แล้วก็เลยตัดสินใจแบบเออทำคลิปผู้ชายไปส่งของนะคะทุกคนเออคราวนี้ก็เลยทำนะเดี๋ยวต่อไปนะคะเรากำลังจะไปส่งของที่แฟลตกันนะคะแล้วก็หลังจากส่งของเสร็จวันนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวนะคะไม่ได้ไปเที่ยวนะคะไปธุระนะคะไปธุระนะไปธุระนะคะอ่านั่นแหละแล้วก็วันนี้นะคะก็ ไปดูผู้ชายนะคะว่าเขาไปส่งของที่แฟลตแล้วเขาแล้วเราก็มีนัดรับที่ลูกค้านะคะแต่ว่าตอนนัดรับน่าจะไม่ได้ถ่ายนะคะเพราะว่าเออเราก็เกรงใจลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่าพี่เขาก็ไม่ค่อยชอบให้เราถ่ายภาพหรือว่าอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าก็นั่นแหละนะนัดรับกับลูกค้านะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะถึงแฟลตแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยว่าพี่เขาทำอะไรยังไงบ้างนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในในแฟลตอ่ะเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะคะโอเควันนี้เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะไปกันเลย ตอนนี้มาถึงแฟลตแล้วนะคะทุกคน ไปส่งของที่แฟลตนะคะ หลังจากที่เราไปสั่งกล่องนะคะเติมสต็อกกล่องเสร็จแล้วก็ ไปส่งของที่เคอรี่มานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นส่งของที่แฟลตเนาะ ตอนนี้อยู่ในแฟลตนะคะ ผู้ชายส่งของ เราไม่เคยมาส่งเองนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชาย เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนนะ ออเดอร์จะแยกเป็นสองอย่างนะคะถ้าเป็น Shopee ก็จะทำการส่งเป็นของเคอรี่นะคะ พวกของ gift shop ก็จะส่งเคอรี่นะแล้วก็สกินแคร์นะคะผ่านขนส่งแฟลตนะคะแล้วก็มี เจ แอนด์ ที ด้วยเนาะ
มันเป็นกระจก มันกระจก
กระจก โอ้ยทำไมไม่ติด
ไปให้วัดเลย
เรียบร้อยแล้วไปกันค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นนัดรับในนิคมนะคะ โอ้ย โอ้ย มันหมุนหนีไหม มันหมุนหนีจากหนูไหม ทุกคน มันคือไม้กันสั่นใหม่นะคะ ถ้ามันกล้องมันไปทั่วก็ นั่นแหละนะ เราทำไม่เป็นไหม อ่ะ มาคุยกันต่อ เรื่องของการจัดส่งนะคะ ก็จะมีพวก gift shop นะคะ ที่เราขายใน Shopee นะ อันนี้เพิ่งจะเริ่มทำธุรกิจนะคะ ก็คือวันนี้เป็นออเดอร์วันแรกนะคะ ในส่วนของ gift shop เนาะ แล้วก็ แล้วก็ลูกค้าที่สั่งในกรุงเทพนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะใช้ขนส่งเป็นของเคอรี่นะคะ เพื่อที่จะให้สินค้าถึงลูกค้าภายในวันนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะใช้เป็นขนส่งแฟลชนะคะ เพื่อที่จะเราจะสามารถนะคะ อ่า support ลูกค้าได้นะคะ โดยการส่งฟรีนะคะทุกคนเออ เพราะว่าเราจะสามารถในการ จะส่งสินค้าฟรีให้กับลูกค้าได้นะคะ แล้วก็ อ่าถ้าเป็นลูกค้าในกรุงเทพอ่ะเราส่งเคอรี่นะคะอ่ะโอเคนะคะ ทุกคนสงสัยต้องตัดออกเยอะมากเลยคลิปนี้ อ่ะนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็จะทำการอ่า จัดเป็นแบ่งแยกนะคะ ก็คือถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดเราก็อยากที่จะส่งฟรีให้ลูกค้านะคะแล้วก็จะใช้ขนส่งแฟลชนะคะ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของทางร้าน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขนส่งแฟลชก็จะช่วยให้แบบมันมีบริการนะคะ ประกันนะคะ ประกันให้สินค้าถึงตามระยะเวลาที่กำหนดตรงนี้ทางร้านก็คือจ่ายให้กับลูกค้าเลยนะคะ ก็คือทำประกันให้กับลูกค้าเลยเพื่อที่ให้สินค้านะคะ ส่งไปถึงลูกค้าตาม ตามกำหนดนะคะ ตามกำหนดที่เราได้แจ้งกับลูกค้าไว้นะ ถ้าเกิดว่าสินค้าส่งไปไม่ถึงตามกำหนดนะคะ เราก็จะทำการเคลมกับแฟลชนะคะ แล้วก็เอาเงินเคลมที่ทางพี่แฟลชเคลมให้นะคะ ตรงนี้เราก็จะเอาไปซื้อของขวัญแล้วก็ ตอบแทนลูกค้าแทนการแทนที่แบบว่าของไปถึงลูกค้าช้าอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะผู้ชาย เรายังทำอันกล้องอันนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นนะคะ ทุกคนเออ มันมันจะสลับข้างนะคะ เราจะให้ดูผู้ชายนะคะ วันนี้ก็ผู้ชายก็รับหน้าที่นะคะอ่ะ รับหน้าที่ในการพามาดูนะคะว่าแต่ละวันเขาจะส่งสินค้ายังไงนะคะ เพื่อที่ว่าวันหนึ่งโอ้โอ้ กลับมากลับมากลับมา เพื่อที่ว่าวันหนึ่งนะคะดาเองก็จะได้เป็นคนทำเองนะทำเอง แล้วก็วิ่งส่งเองนะคะ ทุกอย่างเอง ถึงตอนนั้นก็คือ มันก็ดีงามแล้วนะคะ ถึงตอนนั้นก็คือดีงามแล้วโอเคนะคะ ทุกคนหนึ่งวันของแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็คือหลังจากที่แบบ เรามาตามติดชีวิตผู้ชายว่าวันหนึ่งอ่ะผู้ชายไปทำอะไรบ้างนะคะ ก็สรุปง่ายๆเลยนะคะ หลังจากแพ็คสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ชายก็จะทำการ เอาออกมาส่งของนะคะ บางวันก็จะมาแฟลตก่อนใช่ไหมพี่ บางวันก็จะเป็นแฟลตก่อนนะคะ บางวันก็จะเป็น เคอรี่ก่อนนะโอเคนะคะ ก็คือหลังจากที่ไปส่งแฟลตหรือว่าส่งเคอรี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ พี่เขาก็จะทำการวิ่งนะคะ ในส่วนของการนัดรับในนิคมนะคะต่างๆนะ ก็คือเราสองคนนะคะทำงานประจำนะคะทำงานโรงงานเนาะก็อิสระในการทำงานก็น้อยนะคะ ถ้าอาทิตย์ไหนพี่เขาเข้ากะดึก อันนี้ก็คือได้ตัดรอบนะคะ ตอนเย็น แต่ว่าถ้าอาทิตย์ไหนพี่เขาเข้ากะเช้า นั่นแหละค่ะทุกคน ตัดยอดตั้งแต่เก้าโมงเช้า สิบโมงเช้านะคะ เพื่อที่จะแพ็คของตอนเที่ยงนะคะ บางวันก็กินข้าวไม่ทันนะคะ บางวันก็ กินทัน บางวันก็แล้วแต่นะคะ บางวันก็ตัดตัดรอบก่อน ก็โชคดีนะคะ ที่เรามีแม่ทีมดีช่วยในการ support นะคะ ช่วยในการ support ของนี้ตรงของดาอย่างดีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทั้งคนที่เอ่อ ขับรถนะคะอ่ะพี่เขาที่ขับรถพามานะคะ แล้วก็พาตามติดชีวิตนะคะ ว่าอ่าทำอะไรบ้าง ส่งที่ไหนอะไรยังไง แต่ว่าเคอรี่เราไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันคิดไม่ทันนะเนาะมันคิดไม่ทัน มันคิดไม่ทันว่าอ่าจะต้องถ่ายคลิปนะคะ แต่ว่ามาคิดทันตอนที่ว่าจะมาส่งแฟลตนะ ก็เลยเออเข้าไปเข้าไป เข้าไปถ่ายในแฟลตให้ดูนะคะ พี่เขาก็น่ารักนะคะ พี่พี่แฟลตนะคะ พี่แฟลตที่สาขาวีคอนโดนะคะ ส่วนส่วนตามปกติถ้าเป็นอาอาทิตย์ไหนที่เข้ากะเช้าร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นที่แฟลตสาขาลำปะทิวนะคะ เข้ารับสินค้าให้อันนั้นพี่เขาก็จะเข้ารับหลังบ่ายสามซึ่งเราก็สามารถที่จะแพ็คของมาไว้ให้พี่เขาตอนเที่ยงได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากที่จะอุดหนุนพวกเรานะคะ ก็ไปทางช่องทาง Facebook นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ Facebook ดารุณีจันสมนะคะ หรือว่าเฟซเพจนะคะครีมขมิ้นปอปิวนะคะ หรือว่าของแถมแม่ค้าออนไลน์ราคาถูกเริ่มต้นที่ สาม บาท ก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับ Shopee นะคะ Shopee นะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปได้ที่ อ่า มนัจนันนะคะ มนัจนันนะร้านมนัจนันนะคะ อันนี้ก็เข้าไปสามารถเข้าไปได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ